สวัสดีคนดูนะครับวันนี้อยู่ผมอีกแล้ววันนี้ผมเล่นเกม Minecraft นะครับใน Minecraft Mod เอาชีวิตรอดนะครับก็โอเควันนี้นะครับก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยก็คือ อี พี ที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะทำฟาร์มข้าวไปนะครับฟาร์มข้าวอัตโนมัตินี่มันก็ทำงานได้ดีนะครับ ก็ดูดิแป๊บนึง นี่ ข้าวยี่สิบห้าเลยด้วยแต่ว่าฟาร์มเรามันค่อนข้างเล็กนะครับมันก็อาจจะ ได้น้อยนิดหน่อยนะครับอืมเดี๋ยวเราค่อยมาขยายทีหลังนะครับแต่ตอนนี้เรื่องอาหารเราไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะอย่างน้อยก็มีฟาร์มข้าวอยู่ <coughs> แล้วตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือฟาร์มเอ่อ เอ็น พี ซี นะครับในการแลกของแล้วก็ฟาร์มเอ่อโคเคนนะครับเอ้ย sugar cane นะครับกูพูดผิดกูขอโทษโอเคเราไปเก็บมาก่อนนะครับเดินวนหน้าวนหลังกูลืม เอ่อ วันนี้เราจะมาทำสองอย่างนะครับก็คือเอ่อเตรียมพื้นที่สำหรับการทำฟาร์มอ้อยของเรานะครับกับการแบบจัดระเบียบหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ประมาณนั้น โอเคเก็บอ้อยมาก่อนอันนี้คือวัตถุดิบในการเอ่อทำ โรงงานโคเคนเอ้ยโรงงาน sugar cane <laughs> กูเป็นอะไรวะเนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาอันนี้ก่อนแล้วกัน จัดระเบียบของ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ของเราก่อนนะครับแยกก่อนว่าตัวไหนได้ใช้ตัวไหนไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะ เอาไม้ไปด้วย มันจะเป็น โอ้ยแม่งไม่ถึง อืม โอเคสวยเอาไม้มาสักประมาณ มันพอไหมวะ เอามาอีกสักต้นหนึ่งแล้วกันอะปกตินี่เขามีสแตนไว้ต่อสู้ไอ้เหี้ยกูมีสแตนไว้ตัดไม้ แม่งโคตรเป็นประโยชน์อ่ะแล้วตรงนั้นนะครับทุกคนเห็นป่ะอ่ามันเป็น เขาลอยฟ้าหรือไงก็ไม่รู้นะครับแต่สักวันหนึ่งเราจะไปข้างบนนั้นนะครับแล้วก็ไปฟาอ่าแล้วก็ไปสร้างฟาร์มกันนะครับเออไปสร้างฟาร์มข้างบนนั้นแหละส่วนตรงนี้เนี่ย เอาไงดีวะทำไมรู้สึก รู้สึกยากเหลือเกินทำไมรู้สึกมันต้องทำไงดีวะเนี่ยโอ้ยน่ารำคาญเพื่อนโอเคแป๊บนึง อ่ะเอาไม้มาก่อนนะครับ แล้วมีอ๋อแล้วมีดิน ดินอ๋อเอาดินมาเอาดินมา เราจะมาคราฟเป็นเฮ้ยเดี๋ยวไอสิ่งที่กูต้องการมันอยู่ไหนวะเนี่ยอ่านี่ไงตรงนี้นะครับสิ่งที่เราต้องการ ก็คือเราจะมา อ่าจับ เอ็น พี ซี มาทำเป็นเดี๋ยวนะกูลืมคราฟรั้วอีกแล้วโอ้ วันนี้สมองค่อนข้างเบลอหน่อยนะครับ อืม อ่า ปรับ ปรับโอเค เท่านี้น่าจะพอนะครับมาขยายหมู่บ้านกันนิดๆหน่อยๆเนาะ ไม่มีอะไรมากหรอก โอ้แต่แม่งจะข้ามอีกแล้ว โอเคผมก็จะขยายออกมาตรงนี้นะครับอ่ะ อ่ะ ขยายออกมาไม่เยอะครับแป๊บนิดหน่อยนิดหน่อยครับขยายออกมานิดหน่อยเพราะจริงๆตรงนี้ผมจะเอาเป็นที่ขายของของ เอ็น พี ซี แล้วกันนะครับแบบว่าเอา เอ็น พี ซี ที่เอ่อเราควรจะต้องใช้นะครับมาไว้ตรงบริเวณตรงนี้อ่ะ นี่อ่ะ เอ็น พี ซี ก็จะอยู่ได้แบบไม่อึดอัด นี่นะครับ แล้วก็เอาบริเวณตรงนี้ออก อุ้ยเฮียเกือบตี เอ็น พี ซี แล้วมึงจะเดินมาทำไมเนี่ย iron golem แม่งล้อเล่นกูอยู่แน่เลย อันตรายจริงๆว่ะแม่งเอ้ยโอเคนะครับผมจะขุดเป็นทางขึ้นทางลงสวยๆก่อนแล้วกันโอเคบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นเอ่อที่ขายของของ เอ็น พี ซี ของเรานะครับอืม เอ้าเฮียไม่พอสีเดียวกันไปก่อนนะไปไปก็คนละสีไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เอา เอ็น พี ซี มานี่ดิ นี่นะครับตัวที่ยังไม่นอน มานี่นี่จับมาใส่อย่างนี้นะครับอันนี้คือตัวที่เราต้องแลก วางไว้งี้ อ่ะ ดูว่าจะแลกอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยตกแต่งก็ได้มั้งเอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ ทำอีกที่หนึ่งตรงนี้ เอ้ยผมเปลี่ยนดีกว่าว่ะแล้วพื้นที่มันไม่พอเนี่ย เราต้องขยับไปอีกครับเผื่อแบบว่าพื้นที่ตรงกลางอีกที่หนึ่งไง นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้อีก เอ้าไม่พอโอ้ไม่เป็นไรโอเคตัดตรงนี้ออกหน่อยนะครับมันจะได้แบบว่าเป็นพื้นที่ของ เอ็น พี ซี เอ้ยเดี๋ยวแล้วกูจะทำห่างกันทำไมวะเนี่ย แล้วก็ทำติดๆกันเลยก็ได้นี่หว่า นี่อย่างนี้ อย่างนี้นะครับแม่งไม่ฉลาดเลยเดี๋ยวนี้ไม่เริ่มเริ่มรู้สึกว่ากูคิดแผนไม่รอบคอบขึ้นแล้วนะเนี่ย อืม โอเคผมรู้สึกว่าทำแบบนี้น่าจะง่ายกว่านะครับเดี๋ยวผมกลัวไม่สวยไงตอนแรกอะ เอาไว้ก่อนสวยไม่สวยช่างแม่ง นี่โอเคห่างจากตรงนี้หนึ่งบล็อกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็น พี ซี เอ่อ ไอ้พวกไหนมีอาชีพมึงมานี่ดิโอเคพวกนี้มีอาชีพนะครับแล้วไงต่อตัวไหนมีอาชีพอีก farmer เหรอ farmer จะเป็นไหมวะ ตัวนี้ไม่จำเป็นเท่าไหร่นอนเราจะเอาเฉพาะอ่า เอ็น พี ซี ที่มีความจำเป็นนะครับอ่าไอ้พวกนี้ มีความจำเป็นอุ้ย แม่งยิงกูได้ไงวะเนี่ย เอ้า เฮีย แล้วมันยิง เอ็น พี ซี กูตัวนี้นะครับเรากะเอามาแลกไอ้ ก้อนดินเหนียวนะครับไปแลกเป็นมรกตเนาะแล้วก็ เอามรกตเนี่ยไปแลกเป็นดาบก็ได้นะครับ แล้วมาแลกข้าวแลกอาหารแลกอะไรสักอย่างเนี่ยตั้งแต่แถวนี้แหละโอเคตอนนี้เราก็จัดระเบียบ เอ็น พี ซี หมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่หมดหรอกนะก็เหลืออยู่แต่ว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเรามาทำฟาร์มก่อนดีกว่านะครับฟาร์มที่เราต้องทำวันนี้คือฟาร์ม sugar cane เฮ้ยแมงมุมแมงมุมนี่ดีนะครับเราในอนาคตเราต้องใช้มันค่อนข้างเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูตีไม่โดนมึงอะ เออแล้วผมลืมตัวหนึ่งไปเลยว่ะคนดู ไอตัวเนี้ย ไอตัวที่เราเคย เอ่อ เอาเรือให้มันนั่งนะครับ จะว่าไงดีว่ามัน มัน มันเป็น นี่ มันยังไม่ไปไหนเว้ย มันยังคงนั่งเรืออยู่ เออ มันก็ยังนั่งเรืออยู่นะ เฮ้ย เดี๋ยว มีตัวหนึ่งเหรอ อ้าว หวานเจี๊ยบ ไม่ต้องไปไหนนะเพื่อน อยู่นี่แหละมึงอะ อ่ะ เอาไว้หน่อยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ไว้ เอา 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 มัน อ๋อ มันมุดลงไปในดินนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันมาเกิดตรงนี้ได้เหรอวะ ตอนนี้ผมต้องการที่จะฆ่ามันก่อนนะครับ ฆ่ามันสักตัวหนึ่งแล้วเก็บมันไว้สักตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้ เอ่อ เอาไว้ขังในคุก เออ ประดับบารมี โอเค เรามาเตรียมสถานที่ในการทำฟาร์มของเรากันนะครับ เอ่อ สถานที่เนี่ย ผมอยากทำตรง ตรงนี้นะ เอาจริงๆแล้ว ผมอยากทำทับตรงนี้ไปเลยนะครับ เพราะมันแบบว่า เราจะได้ไม่ตกไปในเหมืองไอ้นี่อีกไง ตรงนี้คือเหมืองที่เราจะไม่ลงนะครับ เพราะกูเคยลงมาแล้ว แม่งกูตาย โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะทำทับไปเลยนะครับ เอ่อ เหมืองฟาร์ม sugar cane ของเราเนี่ยผมจะเอาใหญ่ๆไปเลยนะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นต้องใช้เป็นอย่างมาก โอเค ถ้าเคลียร์มันจะเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมขอทำแป๊บนึงแล้วกัน
A few moments later.
โอเค เสร็จสักทีไอ้เหี้ย โอเคนะครับ ก็ ขุดมาตั้งนาน เคลียร์ตรงนี้ออกให้หมดเลยนะครับ ต้นไม้ผมก็เคลียร์อะไรผมก็เคลียร์แป๊บนึง โอ้ บล็อกดินจะเต็มตัวกูอยู่แล้ว เพราะเราเนี่ยต้องทำฟาร์มใหญ่แบบใหญ่จริงๆนะครับ แบบโคตรใหญ่อะ โอเค ตรงนี้นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของฟาร์มนะครับ อ่ะ ปั๊บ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  เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ เราทำฟาร์ม sugar cane นะครับ เราก็ต้องขุดหลุมออกเป็นบ่อเป็นบ่อก่อน เออ โอเค เราต้องขุดหลุมออกเป็นบ่อเป็นบ่อก่อนนะ เช่นว่าตรงนี้ใช่ไหม ผมจะเริ่มทำ แล้วก็ต้องมีน้ำ ตักน้ำ ปาบ เนี่ยจะเกิดได้ประมาณนี้นะครับ มันไม่สามารถเกิดข้างๆนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางน้ำเฉียงๆก่อนนะ นี่เราก็ต้องวางน้ำประมาณนี้ ปั๊บ ปั๊บ เอ้ย ไม่ใช่แล้ว แป๊บนึง อ่า นี่นี่ต้องวางเป็นแบบลายเดียวกัน เออ กูลืม ลืมหลายรอบแล้วเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ต้องวางน้ำเป็นลายเดียวกัน อ่า แต่แม่งจะค่ำอีกแล้วไอ้เหี้ย เอาน้ำตักมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็วนลูปไป โอเค เดี๋ยวกูนอนก่อนแป๊บนึง <coughs> แล้วตอนนี้เราก็ต้องการท็อตด้วยนะครับ เอา คบเพลิงมาหน่อย ในนี้ยังมีอ้อยยังมีอ้อยอยู่ เอ้ย อ้อยยังเหลืออีกเยอะเลย โอเค เช้าละไปต่อ อืม จัดของก่อนแล้วกันแป๊บนึง เราต้องการท็อตใช่ไหมอ่ะ ปาบ เอาท็อตมาถือไว้ ก็อย่างที่บอกนะครับ ต้องเป็น เอ่อ ลายเดียวกัน อ่ะ อุดหน่อยแล้วกัน อุดตรงนี้เพิ่มอีกหน่อยนะครับ เผื่อเราได้แบบว่าขยายมันเพิ่ม โอเค เดี๋ยวผมขอทำให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ เพราะมันจะเสียเวลาคลิปเนาะ ถ้าผมมาแบบว่ามัวแต่ทำอย่างนี้ เดี๋ยวคลิปเราจะไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค ผมลืมบอกไปเลยว่าเราจะทำเป็นฟาร์มอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเว้นช่องประมาณตรงกลางเอาไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้กูทำเลยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กูลืม เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ที่เรา เอ่อ ทำฟาร์ม ประมาณนั้น อุดไว้ก่อน เว้นเอาไว้แค่สองบล็อกก็พอนะครับ นี่อย่างนี้ แล้วขุดลึกลงไปสองบล็อก อ่า แค่นี้นะครับ สำหรับ เอ่อ เราจะเอาเครื่องจักรมาใส่ตรงนี้ แล้วมันพัดตรงนี้มา ตรงนี้เราเอาออกดีไหม เอาออกดีกว่าครับตรงนี้ เพราะยังไงฟาร์มอัตโนมัติของเรามันก็คงไม่ถึงหรอก อันนี้ผมด้นสดเลยนะครับ มันอาจจะดูมั่วๆหน่อยนะครับ เพราะว่ากูด้นสด กูมั่วเอาเลย เอาง่ายๆ ลืมไปนะครับว่ามันไม่สามารถปัก โอ้ย ไอ้เหี้ย โอเค ผมลืมไปว่ามันไม่สามารถ เอ่อ วางบล็อกข้างๆได้นะครับ เอ้า โอ้ ไม่ใครแม่งระเบิดฟาร์มกูวะ เราต้องวางช่องประมาณนี้นะครับ อย่าไปวางประมาณนี้นะ ถ้าวางประมาณนี้มันจะ เอ่อ มันจะ มันจะหลุด อ่ะ เนี่ยนะ เอ้า ไม่เป็นไรนี่หว่า เอ้า กูหลอนอะไรวะเนี่ย เอ้า วางก็ เอ้า วางก็ไม่เป็นไรนี่หว่า แล้วเมื่อกี้กูวางอะไรอ่ะ โอเค วาง วาง วางครับ วาง ถ้ามันวางแล้วไม่เป็นไร กูวางทั้งนั้นอ่ะ โอเค เดี๋ยวมันจะเปลืองท็อตมากเกินไปวาง เอ่อ เป็นอันดีกว่าอ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้วางแบบแปลนไว้ก่อนนะครับ ยัง ยังไม่ได้ทำจริงๆนะ อันนี้เราก็เอาเครื่องจักรมาวางเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำเป็นสามบล็อกนะครับ แล้วมันก็จะกวาดตรงนี้มา เออ โอเค ถูกต้อง โอเคแล้ว อันนี้คือ เอ่อ ทำเป็นหนึ่งฟาร์มนะครับ สำหรับฟาร์ม sugar cane ของเรา สำหรับฟาร์มอ้อยของเรานะครับ มันค่อยไปเปลืองพื้นที่เนาะ ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรมาก โอเค แล้วก็มาทำข้างๆกันต่อ ทำแบบเดิมเลยนะครับ ก็คือขุดรูตรงกลางเอาไว้นะครับ สักประมาณ สองบล็อกก็ถูกแล้ว กูใช้สูตรในการเดานะครับ มันก็อาจจะดู อ่า มั่วนิดนึง มึนๆนิดหน่อย โอเค ฝั่งนี้อยู่ห่างไปสักนี้สองบล็อกนะครับ นี่ประมาณนี้ เอ้ย แล้วผีมาจากไหนเนี่ย โอเค เว้น เราก็จะเฉียงเว้นอย่างละบล็อกนะครับ เออ อันแรกมันอาจจะดูเข้าใจยากหน่อยนะครับ แต่อันสองมันเข้าใจง่ายแน่นอน โอเคนะครับ มันจะมีอันนึงที่เฉียงตกลงมาประมาณนี้ ไม่เป็นไรนะครับ คุณดู ก็ปล่อยมันไว้นะครับ ตรงนี้คือตรงที่เราจะใส่น้ำนะครับ แล้วเทใส่ไปเรื่อยให้มันเต็ม เอ้ย กูรำคาญผีเหลือเกิน มึงมานี่ดิ ดีวัน ดูมันเหมือนจะไม่ทำอะไรเราเลยอ่ะ เอ้ยเหี้ย แม่งเอ้ย เราต้องเคลียร์กันหน่อยแล้วล่ะ อืม ตอนแรกกูก็จะปล่อยมึงนะที่แรกอะ โอเค แล้วน้ำมาใส่นะครับ เออ แล้วผมลืมอัพ skill ของ Stand ไปเลยเว้ย นี่ครับ ทับ trigger นะครับ แล้วก็ นี่ แล้วก็กดไปที่ เอ่อ unlock skill นะครับ เอ้า เดี๋ยวผม อ่า เห็นนะ อันนี้คือผม อ่า ปลด อ่า ปลด skill เรียบร้อยแล้ว เอ้ย เนี่ยมันขึ้นเป็น Stand Master เอส เค โคตรเท่เลย แล้วนี่คืออะไร อ่า เอ้า โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วางอ้อยไปเลย ตรงไหนวางได้ก็วาง ยกเว้นบริเวณข้างหลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะไม่วางเนาะ เพราะว่ามันวางไม่ได้ คือถ้าเราวางบริเวณข้างหลังตรงนี้ไปนะครับ ไอ้ฟาร์มอัตโนมัติ ฟาร์มอัตโน อ่า ฟาร์มอัตโนมัติของเรามันจะไม่ถึงเนาะ โอเค บริเวณประมาณนี้นะครับ ก็ปักท็อตก็ปักเหมือนเดิมก็คือ อ่า วางเว้นช่องนะครับ ช่องหนึ่ง เอ้ย ทำไมมันวางไม่เหมือนกันวะเนี่ย อันนี้กูวางข้างในแต่อันนี้กูวางข้างนอก กูวางอย่างนี้เลยช่างแม่งแล้ว เอา เอาวางมั่วๆไปก่อนครับคุณดู อ่ะ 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 ขอแค่ผีไม่เกิดตอนนี้ วางให้ทั่วเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมา เอ่อ ขึ้นโครงมันทีหลัง โอเค เปลืองจัดกับการ เอ้ย อุ้ย เฮ้ยเอ้ย มันมาละ โอเค ประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร โอเคว่าคลิปนี้เพียงนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวว่า เอ่อ คลิปนี้ก็น่าจะนานเกินไปแล้วนะครับ ก็ประมาณ สี่สิบ นาทีได้แล้ว โอเค คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาวางโครงกันนะครับ โอเค คลิปหน้าเราจะมาวางของ เอ่อ การทำฟาร์มอัตโนมัติกันนะครับ แล้วค่อยมาตกแต่งทีหลัง โอเค ไปแล้วผมคลิปนี้